มีคำกล่าวที่ว่าเจ็บกว่าการเลิกกันก็คือการอยู่ไปวันๆโดยไม่มีความชัดเจนอะไร คำพูดนี้ก็สะท้อนให้ความรู้สึกของใครหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีความสัมพันธ์หรือว่ากำลังมีแฟนหรือว่าเป็นคู่สามีภรรยากันก็แล้วแต่คือแต่งงานกันแล้วมีทะเบียนสมรสไปแล้วก็แล้วแต่นะครับ อาจจะลึกถึงขนาดนั้นหรือว่าแค่คบกันแบบธรรมดาก็ตามแต่ นะครับ ทีนี้ความรู้สึกบางครั้งในการอยู่ด้วยกันโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เขามีความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมกับเราแล้ว มีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะห่างเหินไปจากตอนแรกที่คบกันตอนแรกที่รู้สึกดีต่อกัน เขาเริ่มใช้คำว่าอะไรดี เขาเริ่มเบื่อหน่ายหรือเปล่า อาจจะไม่เบื่อหน่าย แต่ว่าเขาเริ่มที่จะชินชากับเราแล้ว คือเขาไม่ได้ค้นหาความตื่นเต้นอะไรในตัวเรา หรือว่าตัวเราเองไม่ได้เป็นไปเหมือนอย่างที่เขาคาดหวังอีกต่อไปแล้ว เราไม่สามารถให้ในสิ่งที่เขาคาดหวังได้อีกต่อไปแล้ว ไม่มีความตื่นเต้นอะไรเพิ่มเติมเลย มันมีแต่สังกะตายไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเขาก็ ตีตัวออกห่างเรานะครับ เพราะฉะนั้นตัวเราเองนะเมื่อมีคนมา ตีตัวออกห่างเราหรือทำความรู้สึกชินชาเฉยชากับเรานะครับ แต่ว่าเขาไม่เลิกกับเรานะ แบบนี้ความรู้สึกนี้เขาบอกว่ามันเจ็บมาก เขาบอกว่าเจ็บกว่าการที่จะเลิกกันไปเลยดีกว่า แบบหย่ากันไปเลย หรือว่าเลิกกันไปเลยดีกว่า ดีกว่าที่จะมาทำอะไรที่มันเฉยชาต่อกันแบบนี้มันเจ็บปวดนะ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซัง ความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ คือจะอยู่หรือไม่อยู่จะไปหรือไม่ไป มันไม่มีความชัดเจนอะไรเลยนะครับ ก็เป็นที่มาของคำพูดที่ว่าเจ็บกว่าการเลิกรา ก็คือการ เจ็บกว่าการเลิกกัน ก็คือการอยู่ไปวันๆแบบที่ไม่มีความชัดเจนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่ แม้กระทั่งว่าเราแต่งงานกันไปแล้วจดทะเบียนสมรสไปแล้วมันไม่ใช่ ต่างคนต่างอยู่แล้วมันทรมาน ไม่สามารถที่จะบังคับให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่เกิดความเบื่อหน่าย เกิดความ รู้สึกที่เฉยชากับเราเนี่ยนะครับ อยู่ไปแล้วมีความสุขได้ ก็ขอให้จบกันด้วยดีนะ ก็ขอให้จบกันด้วยดี ก็อย่าให้มันคาราคาซัง ถ้าเลิกก็เลิก มันเจ็บได้ไม่เจ็บก็จริงนะครับ เลิกเนี่ยเจ็บก็จริง แต่ว่าเจ็บไม่นาน มันเวลาจะเยียวยารักษาใจเราเอง แล้วเราอาจจะไปเจอกับคนอื่น เจอกับใครต่อใคร แล้วทำให้ หัวใจเรานั้นมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น หรือว่ากลับมาเป็นคนที่มีพลัง มีแรงใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแบบไม่ชัดเจนคาราคาซังกันไปนะ แบบนี้นะครับ ยื้อ ความสัมพันธ์ไว้เพื่อที่จะรักษาอะไรบางอย่าง เช่น บางทีก็เห็นแก่หน้าพ่อหน้าแม่หน้าเพื่อนที่เพื่อนติดต่อให้กว่าจะได้คนนี้มายากเหลือเกิน เอ้ย คบเลิกอีกแล้วเหรอ ไม่อยากที่จะไป อธิบายให้เพื่อนๆฟัง หรือว่าไม่อยากให้พ่อแม่ผิดหวัง หรือว่าเช่นบางคนเนี่ยแต่งงานกันแล้ว ก็ไม่อยากให้ มันไม่ใช่แต่งงานเฉพาะเราเนาะมันมีสักขีพยานอะไรมากมาย ถ้าต้องเลิกกันมันก็เป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งใครที่มีลูกเต้ามีลูกออก มีลูกด้วยกันนะก็จะต้องรับผิดชอบ แล้วก็อาจจะเป็นปมด้อยกับลูกอะไรต่างๆ คิดไปสารพัด เพราะฉะนั้นก็ยื้อความสัมพันธ์อันนี้ไว้ ทั้งๆที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี แต่ต่างคนก็ต่างไม่ได้ปล่อยกันไป ไม่ได้เพราะรักกัน แต่ว่าเขาเป็นห่วงความรู้สึกคนอื่น อายคนอื่น อายที่จะอธิบายบอกใครคนอื่น กลัวคนอื่นเขาจะดูถูกว่าเราเหยาะแหยะเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือว่าเราเป็นคนชั่วคนไม่ดี กลัวคนเขาจะว่า จริงๆเราไม่ได้สนใจความรู้สึกของตัวเองเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ยยังรักกันอยู่ไหม ถ้าไม่รักจริงๆนะนั่งคุยกันนะครับ แล้วก็ วันนี้ไม่ได้เชียร์ให้คนเลิกกัน เชียร์ให้คนหย่ากันนะครับ แต่ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือต้องคุยกัน แล้วมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ มันก็ต้องหย่ากัน มันก็ต้องเลิกกันไป ปล่อยให้แต่ละฝ่ายนั้นได้ ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ให้อิสระกับเขา ถ้าเราไม่รักเขาจริงเราก็ปล่อยเขาไป อีกฝ่ายหนึ่งถึงแม้จะรักเขาขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่เขาหมดใจแล้ว อยู่ด้วยกันไปก็ไม่มีความสุข เวลาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งไปจากเรา เพราะเขาไม่ได้รักเราแล้วนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเราก็มาแก้ไขกันทีหลัง แล้วโลกนี้มันก็ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวนะครับ อย่างที่เคยพูดไปหลายๆคลิปแล้ว มันยังมีคนอื่นที่บางทีอาจจะคลิกกับเรามากกว่า อาจจะดูแลเราได้ดีมากกว่า อาจจะรักเรามากกว่า เห็นคุณค่าเรามากกว่านั้นนะครับ เราก็ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ แล้วก็ถ้ามันเป็นความรู้สึกสุขทุกข์ความรับผิดชอบ ในความรู้สึกของเราในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้ามันส่งผลโดยตรงกับเรากับเขาสองคน ก็ต้องตัดสินใจนะครับ เพราะเป็นเรื่องของเราไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ไม่ได้เกี่ยวกับสังคมเพื่อนฝูง หรือว่าใครจะว่าเรายังไง มันเป็นเรื่องของความสุขความทุกข์เราตัดสินใจชัดเจนไปเลยว่าโอเคเลิกกันนะ เพราะว่าเราไปด้วยกันไม่ได้เขาดีเกินไปอะไรก็ว่าไปนะ แล้วแต่ <laughs> จะว่านะครับ แต่ว่าเราก็ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเราเองแล้ว ได้ให้โอกาสกับตัวเราเองแล้ว ได้ทำเพื่อตัวเราเองแล้ว ได้รักษาความรู้สึกของเราโอเค ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้ก็ต้องเลิกกันนะครับ แม้ว่าเราจะรักเขาขนาดไหน ถ้าเขาไม่รักเราก็ปล่อยเขาไป หรือเขาจะรักเราแค่ไหน แต่ว่าเราไม่รักเขาแล้ว เราก็จะต้องบอกว่าเราพอแค่นี้นะ คือจริงๆมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราดีกว่าที่จะสะสมความเครียดเอาไว้นะครับ สะสมความ เรียกว่าความรู้สึกที่ไม่ดี ความอึมครึม ความไม่ชัดเจนที่มันสร้างความรู้สึกเจ็บปวดให้กับคนที่อยู่ด้วยกัน ทนอยู่ด้วยกันน่ะ ทนอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกเจ็บปวดเนี่ย แบบเนี้ยสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ดีต่อ ความรู้สึกต่อสมองต่อสุขภาพจิตของเราทั้งหมดทั้งมวลเลย มันไม่ดีกับใครทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเวลาได้พิสูจน์แล้วว่าเราไปด้วยกันไม่ได้มันไม่ work มันไม่คลิก มันสร้างความรู้สึกเจ็บปวดนะครับ เพราะว่าความไม่ชัดเจนของอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็ให้จบกัน <laughs> นะให้เลิกกันไปจริงๆ เพราะว่าการเลิกกันการตัดความสัมพันธ์กันการแยกย้ายกันเพื่อที่จะไปมีชีวิตใหม่ไม่ได้น่ากลัวเท่ากับการที่จมปลักอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือว่าจะติดตาม Subscribe เป็นเพื่อนกันไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไป และก็ได้มีคลิปต่างๆมาแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆได้รับชม แล้วก็ได้ มีความการแสดงความคิดเห็นร่วมกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ